Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long.
ก่อนเลยผมนั่นแหละเอานะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ มาพบกันที่ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราก็มา เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ พาลุยป่ามาเขื่อนแควน้อย วันนี้มากับน้าเพชรครับ หน้าแล้งนะครับเดี๋ยว หาผลงานให้ชมนะครับ ก็บรรยากาศ ก่อนขึ้นเขาครับนี่ก็เราจะข้ามเขาไปนะครับ ถ้าข้ามเขาหนึ่งลูกก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยว ถ่ายทางขึ้นเขาให้ชมนะครับ
Fire's out, what do you want to be? Now I'm holding on. Myself was never enough for me. Gotta be so strong. There's a power in what you do now. Every other day I'll be watching you.
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกันที่ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับเวลาก็แปดเกือบแปดโมงแล้วครับ ก็จะมานี่เลยเทสคัน โทมาน่า ไว้เออตัวนี้เป็นแฮวิด เบสนะครับแล้วก็รอก จี แม็ก ไลจิน เบอร์พันนะครับแล้วก็คันโทมาน่า แล้วก็สาย พี อี นะครับที่ใช้ ก็เป็น พี อี จี Max นะครับสิบหกบวกหนึ่งกับแปดบวกหนึ่ง นี่เลยครับเป็นสิบเจ็ดเส้นถัก วันนี้ก็จะใช้ พี อี สองตีชะโดนะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดหก ตีกระสูบ เทโพถ้าเจอนะครับแล้วก็อีกตัวนึงนี่ก็ คันของโทมาน่าไวเพียวนะครับแล้วก็รอก จี แม็ก คินทาโร่นะครับ พี อี ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ใช้เวทเบาๆ มาเล่นกระสูบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามชมผลงานกันเลยครับขอบคุณ
ไล่มา ไม่โดนโอ้โหไม่โดนนี่ อะไรวะ ไล่ไม่โดนเนี่ย โดนโดนจนได้ โดนกดเลย ขันโทมนาแฮร์ริเบสไม่ต้องกลัวสายเหนียวงัดเข้าไป เวทหกสิบสอง กระสูบ กระสูบกัดป๊อปเปอร์ครับ โอ้โหนี่ครับ
นี่ครับ
สุดยอด วันวัก วักเข้าไปนี่ครับโอ้โห ยอดล็อกที่แม็กไรกินนะครับ
ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมตีซ้ำไปอีกตัวนะครับเผื่อมีคู่ครับ โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ยหูโบหูโบ
หูบอครับหูบอ
โอ้โห ผมปาหูโบ
เออเคยเล่นไปนะนะเอาสวิงนะ เล่นอยู่นะครับเชนช่อนใหญ่ครับ
โอ้ หูโบ
สองโลเท่ามั้งนะ หูบออ่ะเหยื่ออะไรนะเหยื่อนะพีเขาเรียกอะไร
หมูป่า
ภูมิบ้า
หูบ้า
ภูมิบ้าครับภูมิบ้า
ล่าไอช่อน
เออมีคู่ครับผมเอาคู่มันก่อนนะครับคู่มันน่าจะสามโลครับตัวนี้
ยังไง หูบ้าครับ
ภูมิบ้า
ล่าไอช่อน
เฮ้ย
หูบอ
ฮะ
หูบอ
เฮ้ยเอาสวิงดิ
ผู้สาวเอ๋ย
โอ้ยังจะอะไรอีกเออบอกให้เอาสวิง
หู บอ หูบอ
หูบอครับนี่ครับหูบอว่ะเดี๋ยวจะแหกให้ดูนะครับ
ให้ดูหูบอหูบอ
ปลดสายก่อนครับ ไป
ใช้สายสายอะไรนะเพชรตีแม็ก
ไหนไหนดูดิสาย
พีหนึ่งจุดห้าครับลอก
นี่ฮะ
ไลจิน
โอเคครับ
คันโทมาน่า
เดี๋ยวผมจะหาจะหาคู่มันอะไซส์เนี้ยนะ
แฮบิทแม
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเหยื่อนะครับ เหยื่อนะพี
เดี๋ยวอะไร พีอะไรนะพีอะไรล็อกล็อกเอโลหรือว่าอะไรนะ
พี พีล็อกเพล
เอ้าล็อกเพอเหรอ
อืม
<laughs> นะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวดู นะฮะ
อยู่ไหนไม่ได้เหยื่อ
อยู่ไหนครับนะ
โฮมบ้าเนี่ย
แม่งสีเดียวกับเหงือกปลาด้วยครับสีชมพูครับ
โฮมบ้าหมูป่าครับสีชมพู
หวานแหวว โอเคครับ
กลืนลงคอครับนี่ใส่โอ้โหไง
โอเคครับ อืม
โลกว่าครับ ยอด
โอเคครับ
โฮมบ้า
นะฮะเอาเจน
โฮมบ้าไหม
กัดไม่ต้องส่งไปลูกปลาอะไรครับช่อนครับ
หมูป่า ล่าอีแกง
นะครับ หมูป่าครับของนพีครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหดิ้นหลุดครับ
หูโบหูโบ
นี่ฮูบอฮูบอเนี่ยเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกฮูบอฮูบอเนี่ยฮะโอเคครับ
หูโบ
อะไรนะ
มันกินของแปลกกันนะ
เออ
โอ้ผมตีเล่นๆนะตีโดดนะ โอ้ กัดแม่งโคตรโหดเลยตัวเนี้ย อืม นี่ ยังไงโอ้โหแล้วมันกัดของแปลก
แปลกตรงไหน เนี่ยฮะ
อืมกันสูบใจ มันแจ่มครับ ปั๊บเข้าไป โอ้โห จะเบ๊ะจะเบ๊ะนี่ ยอดครับ
โอเคครับ อะไรนะ
จะสูบ กระสูบกับ popper ครับ
ฮะ
โอ้โหนี่ครับ
โอเคครับ
ยอด
นี่ครับมันรับ
วันวัก
มันเชียนโดนปลาอะไร
กระสูบครับ กระสูบสวยเลยกัด popper อย่างโหด
เมื่อกี้ก็ตามผมมานะ
น้ำมาใช่ไหม
แต่ไม่
กระสูบครับ
คู่
อือหือใส่กำลังสวยเลย ยกครับ ใส่สวยเลยนะครับนี่ popper
เอ๊ะดูดิ
ลาล่าครับ อือโอ้โห
ติดยังไงของกู
เพชรเล่นอะไรเนี่ย เก็บเวลนะเพชร
ปลาปลาปลากัดครับปลาเข้าตอ
โอ้โห
ครับ
นะครับ
นี่ครับปลามาเข้าตอติดไข่เก่าครับ
โอ้โหที่ร้อยกว่าไร่นะครับดูนะเพชรเขาตี ผมนี่หาตึงเลยนะโอ้โห
ติดเข้าตอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเบ็ดเบอร์มันเล็กครับแล้วน้าจะเดินไปขายไงนะครับ โลกจะอ้อมยังไงเอานะเอา
เดี๋ยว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 เก็บ
นะอาอา
เดี๋ยวเก็บไว้ให้นายโอ้น้าเล่นอะไรเนี่ยตายเลย โอ้โห ดูนะเพชรก็เล่นอะไรนะครับ ตีไปได้อ่ะโอ้โห ตีไม่คิดเนี่ยเนี่ย โอ้เต็มต่อครับ
ต่อแล้วเต็มตีนด้วย
โดนแล้ว โดนอีกแล้วนี่ไง
เคยตกได้แล้วถูกอ่ะ
บ่อยใช่ไหม
บ่อย
อาบน้ำไหม น้ำเต็มเรือ โอ้โห มันตามเงาเรือเราปลาเนี่ยโอ้โห ยอด โยกครับนี่เต็มปากครับนี่ครับ จะสูบมันแล้วนี้ เพชร
เดินนี่เลยนะ
ฮะ โอ้ลืมไปโหเดินไกลไปตีไปกลับไป โยกครับ ผมมันหน้า
I'll show you what it feels like. Now I'm on the Outside. Oh, we did everything right. Now I'm on the outside. Oh,
บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่กระสูบนอนรังโอ้โห นี่นะครับน้าเพชรเก็บของอยู่นะครับ ก็พอได้ปลากลับไปแบ่งกันกินนะครับ นี่กระสูบนะ กระสูบแล้วก็ปลาช่อนครับปลาช่อน สี่ห้าตัว ปลาช่อนอยู่ท้ายเรือนะครับ เดี๋ยว พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับที่แควน้อย เดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Now I'm on the outside.